เฮ้ยเดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บนึง น้อง
สวัสดีครับพี่
เต็มถังน้อง
เอาเต็มถังแล้วเติมทำไมครับ
นี่ตลกนะเนี่ยเฮ้ยน้อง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 เฮ้ยไอ้น้องทำอะไรอะ
ครับ
ทำอะไร
ผมจะเช็ดกระจกให้ครับ
เฮ้ยไม่ต้องพี่ทำเองเฮ้ยพี่ทำเองลงพี่เคยเห็นน้องทำอย่างเงี้ยเอาไป
อ๋อไม่เป็นไรครับ
แค่เนี้ย เฮ้ย เฮ้ยน้อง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 
เอ่อสามสิบนะพี่นะ
ทำอะไรสามสิบ
เติมลมเติมลมสาม
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ทำเอง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ไปไปไปน้องมา
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องพี่ทำเอง
มันเป็นการบริการของทางปั๊มเรา ครับเรียบร้อยพี่นะ
เรียบร้อย
ทำไมเองไม่ให้น้องเขาทำให้วะ
เอาเดี๋ยวมันก็คิดค่าบริการทุกอย่างมันต้องเสียเงินต้องแลก
เหรอ
เออ
อ่ะงั้นเองเอาไว้ชั้นสามร้อยดิ
ค่าอะไรวะ
ค่าให้นั่งมาเป็นเพื่อนไง
เสียตังค์ด้วยเหรอมึงนั่งเป็นเพื่อนกูเนี่ย
เสียไม่มีอะไรฟรี
เดี๋ยวกูต้องคิดมึงห้าร้อยเนี่ย
ค่าอะไรอ่ะ
กูขับให้มึงนั่งเนี่ย